อรุณสวัสดิ์จ้า ช่องบ้านสวนลุงมนนะจ๊ะ พามาดูลุงมนจ้ะ ทำภารกิจหน้าที่ตอนเช้า ลุงมนทำอะไรจ๊ะ <laughs> รดน้ำผัก รดน้ำต้นไม้เนาะ อันนี้เป็นหน้าบ้านจ้ะ อากาศมันแห้ง พออากาศแห้งนะ แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ มันนั่นบ่ค่อยงามเนาะ อันนี้ต้นถั่วพูนะจ๊ะ เก็บกินไปแล้วหนึ่งรอบ เพลี้ยลงจ้ะ แต่เราก็ไม่ได้ใช้ยาอะไรฉีดเนาะ นี่ต้นไม้จ้า ที่ปลูกข้างหน้านะจ๊ะเนาะ หน้าบ้านเรา กำลังงามออกดอกจ้ะ เช้ามาก็จะทำความสะอาดเดิ่นบ้านให้สะอาด เปิดโรงเปิดร้านจ้ะ ขายของนู่น ลุงมนรดผักอยู่ฝั่งนู่น เดี๋ยวเดินไปดูกันนะจ๊ะ ผักก็กำลังงามเลยจ้ะ ตูบ ทำไมไม่ไปกินข้าวเมื่อวานน่ะ ฮะ เมื่อวานน่ะ เอาผัดกะเพราไก่ไว้รอ ไม่มากิน หมาข้างบ้านนะจ๊ะ แต่ว่ามันชอบมานอนหน้าบ้าน ต้นสับปะรด ออกดอกทุกอันเลยจ้า นะ ออกดอก โอ้ย อันนี้บ่ทุกอันนะ แง่งนี้บ่ออกนะ มาดูเด้อจ้า นี่ต้นหอมที่ปลูกไว้วันที่ 3 แตกหน่อมาแล้วจ้ะ แตกหน่อมาแล้ว อันนี้ผักกาด ผักกาดกวางตุ้ง ผักกวางตุ้งนะจ๊ะ ผักกวางตุ้ง อันนี้เอามาแต้มเมื่อวานตอนเย็นนะจ๊ะ วันก่อนได้อายุได้วันครึ่งละ กะกำลังตั้งตัวได้แล้วจ้ะ ที่นี่ก็เหลือแต่ให้มันงามเนาะ อันนี้อากาศมันได้มันก็โอเคเลย อันนี้เป็นต้นไม้ที่ลุงมนชำไว้นะจ๊ะ ต้นไม้ที่ลุงมนชำไว้ แล้วก็เอาไว้แจกหรือว่าไว้ขายก็ได้ มันงอกนะจ๊ะ มันงอกขึ้น ลุงมนก็เลยเอามาชำ เอาไอ้ หมายถึงไอ้ตัวชำก็คือตัวพูนะจ๊ะ มาชำ ตัวที่งอกก็คือตัวไอ้บารมี ต้นบารมีแผ่ไพศาลนะจ๊ะ ตัวนั้นลุงมนขุดมามันงอกจ้า อาชีพเสริมเพิ่นจ้ะ เลี้ยงไก่ มักหลายกะไก่ชนเนี่ย ทำไรเนาะ ดูเลยจ้ะ แอบส่อง ดึกดื่นค่ำคืนนี่ ถ้าหาไม่เจอนี่ไปเล้าไก่จ้ะ จะเจอลุงมนเลย อยู่หั่น ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูผักฝั่งนี้นะจ๊ะ ตรงนี้ลุงมนก็จะเอาเป็นนั่น ต้นแมงลักมาแซมปลูกไว้ก่อน อู้ย ใบขิงเธอ เอาตำส้มเนาะ ก็นี่เขาไม่ค่อยนิยมตำส้มใบขิงนะ เขานิยมเอาใบขิงไปทำใส่ซุป ซุปพวก เขาเรียกอะไรนะ ซุปหน่อไม้ส้มอะไรเงี้ยจ้ะ เนี่ยเนาะ ใบขิง งามๆ เลย แล้วก็มีต้นตำลึงขึ้นด้วย เดี๋ยวให้ลุงมนทำข้างตำลึงขึ้นตรงนี้ ให้มันนั่นเลย นี่นะจ๊ะ หน้าที่เขา ถ้าเกิดลูกค้าบ่มาก็รดน้ำต้นไม้แล้วลูกค้าก็เรียกเอา ข่าลุงมนก็งามๆ เนาะ เธอปลูกตรงนี้คืองามแท้ อันนี้นะจ๊ะ ต้นนะนี่บงหนอนมันลงเนาะ เดี๋ยวมันก็กำลังจะแตกยอด ตัวนี้กำลังจะแตกยอดเนี่ย ไอ้ต้นแนวนี้ต้นใบสะระแหน่นะจ๊ะ ต้นหอมก็อยู่อันนี้แหละ ยังบ่ทันงาม ตรงนี้ ต้นบงมันลงคือจิแม่นบงเลยเนี่ย บงผักขี้เหล็กเนี่ยจ้ะ ขี้เหล็กต้นนี้จะเอาไว้เป็นต้นแม่ ต้นที่มันงอกใหม่